เมื่อ 19 ปีที่แล้วหนุ่มใหญ่คนหนึ่งชาวรัสเซียได้เข้ามาสู่วงการฟุตบอลครั้งแรก เขาได้เข้ามาเทคโอเวอร์สโมสรเชลซีในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ และก็เป็นคนพลิกโฉมหน้าของสโมสรแห่งนี้ ชายคนนั้นมีชื่อว่าโรมัน อับราโมวิชที่หลายคนสงสัยว่าเขาเป็นใครมาจากไหน และรู้กันแค่ว่าเขาเป็นคนที่รวยมากๆเท่านั้นเองย้อนกลับไปตอนนั้นสโมสรเชลซีเป็นทีมระดับชั้นนำของลีก พวกเขาเป็นทีมที่ทำอันดับไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้ แต่ว่ายังห่างไกลเกินกว่าจะไปแย่งแชมป์กับแมนยูหรืออาร์เซนอล ส่วนอับราโมวิชหรือเสี่ยหมีด้วยความที่สื่อมีข้อมูลชายคนนี้น้อยมาก ยิ่งในเชิงลูกหนังมันก็เลยนำมาซึ่งความกังวลของแฟนบอลว่า ตกลงชายคนนี้เห็นสโมสรเป็นอะไรบ่อเงินบ่อทองเป็นของเล่น หรือเพื่อความสนุกไม่มีใครรู้จริงๆเพราะว่าเสี่ยหมีเองก่อนหน้านี้ไม่ได้เป็นแฟนบอลเชลซีอีกด้วย ต้องยอมรับว่าเขาไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกับฟุตบอลสักเท่าไหร่แต่ว่าแค่ตลาดนักเตะรอบแรกของเชลซีในยุคของเสี่ยหมีพี่แกก็สร้างปรากฏการณ์สร้างแรงสั่นสะเทือนอย่างบ้าคลั่งจนตลาดนักเตะปั่นป่วนไปหมดตอนนั้นนักเตะสักคนหนึ่งจะมีค่าตัวเกิน15 ล้านปอนด์เป็นเรื่องที่ยากมากหากว่าไม่เจ๋งจริงทีมสักทีมใช้เงินในตลาดนักเตะเกิน50 ล้านปอนด์ก็เป็นเรื่องที่แป๊บเป็นไปไม่ได้แล้วซึ่งนั่นไม่ใช่สำหรับเสี่ยหมีหลักการนี้ใช้กับเขาไม่ได้เป้าหมายของเขาคือการสร้างทีมฟุตบอลระดับโลกและเขาจะทำมันที่เชลซีในตลาดรอบแรกเขาจัดการทุ่มเงินมากกว่า120 ล้านปอนด์แปลงมาเป็นนักเตะกว่า10 คนแค่นั้นก็ชัดแล้วว่าชายคนนี้ไม่ธรรมดาและทั่วโลกก็เริ่มจับตามองเชลซีนับแต่วันนั้นและเพียงแค่ 2 ปีเชลซีในยุคการบริหารของเขาก็สามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาครองได้สำเร็จและเดินหน้าเก็บความสำเร็จอย่างต่อเนื่องไปอย่างไม่รู้เบื่อทั้งแชมป์บอลลีกบอลถ้วยในประเทศเชลซีสามารถกวาดมันมาได้ทั้งหมดรวมไปถึงแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกสุดยอดปรารถนาของเสี่ยหมีทีมก็สามารถทำมันได้ข่าวการขายทีมข่าวการมองว่าเชลซีเป็นแค่ของเล่นคนรวยก็มีเข้ามาเรื่อยๆแต่พี่แกก็พิสูจน์แล้วว่าเขาไม่เคยเบื่อสโมสรแห่งนี้สิ่งที่เขามอบให้กับทีมนอกจากเงินอัดฉีดในเชิงธุรกิจมันคือความรักที่มีต่อทีมแห่งนี้ถ้าหากว่าเขาหวังเงินก็ขายทีมแดกกำไรไปมหาศาลแล้วแต่นี่ผ่านไป1 ปี 2 ปี 5 ปี 10 ปีเขายังคงอยู่ช่วยเหลือสโมสรมาตลอดขนาดไม่สามารถเดินทางมาอังกฤษได้ด้วยเรื่องปัญหาวีซ่าแต่ทว่าเสี่ยหมียังคงให้การสนับสนุนทีมเป็นอย่างดีแบบไม่ขาดตกบกพร่องแม้แต่วินาทีเดียวเสี่ยหมีเป็นนักบริหารที่ได้ใจคนสิ่งหนึ่งที่เขาต่อยอดวัฒนธรรมของสโมสรนี้คือเขาไม่เคยทิ้งพวกคนที่เคยร่วมงานกันมาโดยเฉพาะนักเตะเก่าๆที่เขาจะให้เข้ามามีส่วนร่วมอยู่เสมอกับกิจกรรมของสโมสรไม่ว่าจะเป็นปีเตอร์เช็คนายทวารตำนานของทีมก็เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในทีมบริหารสโมสรเพราะว่าเสี่ยหมีมองว่าเขาเป็นคนที่มีความสามารถและแฟนบอลก็รักมากเช่นเดียวกันอาณาจักรโรมันในกรุงลอนดอนกำลังขยายอำนาจเข้าสู่ช่วงเฟื่องฟูมาเกือบ 20 ปีและมีแผนต่างๆอีกมากมายเพื่อที่จะต่อเติมแห่งนี้ให้ใหญ่ขึ้นไม่ว่าจะเป็นสนามแห่งใหม่ก็เป็นสิ่งที่เสี่ยหมีพยายามดันให้มันเกิดขึ้นนี่เป็นการแสดงให้เห็นว่าเขา ยังไม่ได้แค่คิดเข้ามาและใช้เงิน แต่ว่าเขายังใช้มันพัฒนากับทีม ซึ่งเวลาที่ผ่านมาขนาดนี้มันก็ยังเป็นแบบนั้นเสมอ จริงๆ เสี่ยหมีอาจจะไม่ได้เป็นเจ้าของทีมฟุตบอลที่รวยที่สุดในโลก แต่ว่าเป็นเจ้าของที่ให้กับทีมมากที่สุดไม่แพ้ใครอย่างแน่นอน เขามีลูกบ้ามีความกระหายที่จะพาทีมประสบความสำเร็จ ทุกสิ่งก็เพื่อความสำเร็จของสโมสร เราอาจจะมองว่าเขาใจร้ายกับการที่ปลดกุนซือเป็นว่าเล่น เพราะนอกจากโชเซ่มูรินโญ่แล้วไม่มีกุนซือสักคนไหนอยู่กับทีมได้นานเกิน 3 ปี แต่สำหรับเสี่ยหมีเขามองว่านั่นแหละครับคือลู่ทางแห่งความสำเร็จผลงานปัจจุบันเท่านั้นที่จะเป็นตัวตัดเกรดของคุณว่าผ่านเกณฑ์หรือไม่ ทุกอย่างไปได้สวย จากที่เคยมีข้อคลางแคลงตอนนี้ใครๆก็หมดข้อสงสัยแล้วถึงความรักที่เขามีต่อสโมสร และไม่มีวันจะขายเพราะเบื่ออย่างแน่นอน แต่ใครจะไปเชื่อล่ะครับ ระหว่างที่เรื่องราวกำลังไปได้สวย เชลซีเพิ่งคว้าแชมป์สโมสรโลกเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์จะเป็นการฉลองแชมป์ครั้งสุดท้ายของเสี่ยหมีในฐานะเจ้าของเชลซี ในโลกนี้ไม่มีใครคิดว่าสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนจะมาถึงจุดที่รัสเซียโดนทั้งโลกคว่ำบาตรต่อต้านในทุกวงการ ตอนนี้อะไรที่เป็นรัสเซียจะโดนตัดขาดทิ้งไปทั้งหมด และแน่นอนครับว่าแม้ว่าเขาจะไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่การที่เขาเป็นคนสนิทและเคยมีภาพร่วมกับปูตินผู้นำรัสเซีย มันก็เลี่ยงไม่ได้ที่จะเกิดดราม่าตรงนี้ขึ้นมา ตอนนี้รัสเซียโดนแบนแทบทุกอย่างในอังกฤษและลามไปถึงทั่วโลกไม่มีใครยอมเดินทางไปที่ประเทศรัสเซีย วงการกีฬาก็พยายามลบตัวตนพวกเขาออกจากสารระบบไป แม้ว่ามันจะเป็นเรื่องของกีฬากับการเมือง ซึ่งเราพยายามรณรงค์กันมาตลอดว่า มันเป็นคนละเรื่องคนละกรณี แต่บอกเลยว่า ตอนนี้มันเป็นเรื่องเดียวกันที่ไม่สามารถแยกกันออกได้แล้วล่ะครับ แม้ว่าเชลซีจะเป็นทีมจากอังกฤษ แต่ว่าเมื่อพวกเขามีเจ้าของเป็นชาวรัสเซียทุกอย่างก็เลยนำมาซึ่งปัญหามากมาย และสุดท้ายเสี่ยหมีก็พบว่าทางเลือกที่ดีสุดของเขา นั่นคือการขายทีมและบอกลาสโมสรไป เพื่อไม่ให้สโมสรได้รับความเสียหายในวงกว้าง ไม่ว่าจะเป็นภาพลักษณ์ทางสังคม และก็ภาพลักษณ์ทางสโมสรสำคัญสุดคือสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนของสโมสรนะครับ ซึ่งการที่จะรักษาเม็ดเงินเหล่านั้นมาหล่อเลี้ยงทีม มันก็ต้องเป็นการที่พวกเขาไม่มีเจ้าของเป็นชาวรัสเซีย มันจึงเป็นสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้กับการขายทีมในครั้งนี้ มันเลยกลายเป็นว่าการขายทีมในครั้งนี้ ไม่ใช่เพราะขายเพราะเบื่อ แต่มันเป็นการขายเพราะรัก เสี่ยหมีรักสโมสรแห่งนี้มากกว่าใครๆต่อให้ไม่ได้เป็นแฟนบอลของทีมมาตั้งแต่เด็ก แต่ว่าสิ่งที่เขาแสดงออกมา มันเป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถสัมผัสกับความรักนี้ได้ สิ่งที่เขาอยากได้คือการกลับมาที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์เพื่อที่จะอำลาแฟนๆ แต่มันก็น่าตลกที่คนทั้งโลก สามารถเดินทางมาที่สนามแห่งนี้ได้ แต่ว่าเจ้าของทีมอย่างเขาไม่สามารถทำได้ ชายคนนี้คือคนที่เปลี่ยนเชลซีจากทีมที่ดีทีมหนึ่งกลายเป็นยอดทีมของยุโรปที่ลุ้นความสำเร็จในทุกๆปี ชายคนนี้คือคนที่ยกระดับเกมลูกหนังพรีเมียร์ลีกขึ้นมาอีกขั้นเพราะความแข็งแกร่งของเชลซีทำให้หลายทีมต้องยกระดับตัวเองขึ้นมา ชายคนนี้เป็นคนที่แสดงให้เห็นว่าเจ้าของทีมที่ดีต้องเป็นแบบไหน ต่อจากนี้เราไม่รู้ว่าเส้นทางชีวิตของเขาจะขรุขระขนาดไหนจากสัญชาติของตัวเอง แต่ว่าสำหรับเชลซีต่อจากนี้คงไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะว่าพิษสงครามทำให้พวกเขาต้องเสียโรมัน อับราโมวิชเจ้าของทีมที่ดีที่สุดในโลกไปแล้วเรียบร้อย บทความโดยเดอะนัทซัดหมดแม็กภาคโดยเบลขอบสนาม